และนี่ก็คือ เก้า ความลับของคาคุสึที่คุณอาจยังไม่รู้มาก่อน อันดับ เก้า เครื่องหมายบนท่อนแขนของคาคุสึหรือว่าแทททูรอยสักของคาคุสึนั้นนะครับ เป็นการบ่งบอกว่าเขานะครับ เคยถูกกุมขังมาก่อน หรือว่าเป็นนักโทษมาก่อนนะครับ ในช่วงเวลานั้นๆนะครับ เนื่องจากรอยสักเนี่ยเป็นเหมือนการบ่งบอกต่างๆนะครับ นี่นะครับเหมือนเหมือนในรูปนี้นะครับ ก็จะมี รอยที่แตกต่างกันไปนะครับ ซึ่ง จะเรื่องนี้นะครับจะถูกกล่าวในยุคสมัยของ เอโดะของญี่ปุ่นนะครับ เพื่อเป็นการระบุอาชญากรรมนะครับ ตามสถาบันต่างๆที่พวกเขาอยู่นะฮะ ซึ่งจากที่ผมแปลคร่าวๆนะครับ แปลออกเป็นบางเลขนะฮะ เลขหกเนี่ยมันแปลว่าเอโดะนะฮะ เลขสิบเอ็ดเนี่ยแปลว่าโอซาก้าครับ เลขหนึ่งแปลว่าโตเกียวนะครับผม อันดับที่แปดครับ ปากของคาคุสึนะครับ จริงๆแล้วนะครับ มีพื้นฐานจากตำนานที่ยอดนิยมของญี่ปุ่นนะครับ นั่นก็คือผู้หญิงที่มีร่องปากฉีกนะครับ และถ้าคุณไม่รู้ว่าผู้หญิงที่กรีดปากนี้คืออะไรภาพมาเลยฮะ โอ้ไม่นะ ไม่นะ กูกูกลัวจังเลย <laughs> ตำนานของญี่ปุ่นนะครับ ก็คนนี้ก็มีรอยกรีดจากปากถึงหูนะครับ ที่เป็นผีที่น่ากลัวมากๆเลยนะครับ ซึ่งปากของคาคุสึก็ยังจะซ่อนความน่ากลัวนี้ภายใต้หน้ากากของเขานะครับ ซึ่งปากของเขาก็ถูกเย็บ ถ้าปลดออกมาแล้วก็นะ ก็คงจะน่ากลัวพอกันเลยนะครับ อันดับที่เจ็ดคาคุสึเป็นคนที่แก่มากๆเลยนะครับ โอ้โหตายแล้ว เป็นรุ่นทวดเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งคาคุสึเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอายุถึง เก้าสิบเอ็ด ปี โอ้ my god โอ้โห อายุขนาดนี้ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าสาวหมัดกับทุยสาวหมัดกับคาคาชิได้อย่างสุดมันนะครับ โอ้โห คิดดูคนอายุ เก้าสิบเอ็ด นะฮะ ไปต่อยกับ วัยรุ่นหนุ่มๆสาวๆได้ขนาดนี้สุดยอดมากเลยนะครับ อันดับที่หกครับ อาหารโปรดของคาคุสึคือซาซิมิตับครับ แล้วก็ซาซิมิปลาครับ โอ้โห เดี๋ยวนะฮะ ซาซิมิปลาผมก็เคยกินนะ มันก็พอได้อร่อยนะ แต่ซาซิมิตับเนี่ย คาคุสึ นายเออเป็นสายสดใช่ไหม อันดับที่ห้าครับ งานของงานอดิเรกของคาคุสึนะครับ คืออ่านหนังสือเก่าๆหายากครับ โอ้โห น้องเป็นหนอนหนังสือนะครับ คุณทวดเป็นหนอนหนังสือเนาะ เออ อันดับสี่ครับ วันเกิดของคาคุสึคือ สิบห้า สิงหาครับ เขาได้รับพิจารณาให้เป็นนินจาระดับ S นะครับ โห นินจาระดับนี้นะครับ ฝีมือสูงนะครับ ใช้ในการทำภารกิจยากๆต่างๆนะฮะ สุดยอดนะครับ อย่างภารกิจที่เขาทำก็นะฮะ สู้กับ เอ่อ ไปฆ่ารุ่นที่หนึ่งนะฮะ ห้าวหาญมากบอกเลยนะ <laughs> เป็นผมนะจะไม่ทำนะ โอ้ย อันดับที่สามครับ คาคุสึมีหัวใจอยู่ห้าดวงครับ แต่ละดวงมีธาตุต่างๆ ที่ใช้จักระต่างกันไปเนี่ย หัวใจ ธาตุดินก็ได้ถูกคาคาชิทะลวงไปนะฮะ อย่างที่เราเคยดูกันนะ เขาก็ถือก็เลยต้องเป็นต้องใช้เปลี่ยนหัวใจธาตุไฟฟ้ามาใช้แทนในตอนนั้นนะฮะ เพื่อสู้กับคาคาชินะครับ แล้วก็โจจิเนี่ยโจมตีสวนกลับไปอย่างทันทีนะครับ แล้วหัวใจดวงที่สองก็ถูกทำลายตามแผนของชิกามารุนะฮะ นี่ครับ ก็คือความสามารถของเขานะฮะ คือเขาสามารถอยู่ได้ เขามีหัวใจห้าดวงนะฮะ สามารถนำมาใช้ได้ แล้วก็สามารถแบบเอาหัวใจดวงใหม่มาแทนได้นะฮะ อันดับที่สองครับ ร่างกายของคาคุสึนะครับ ได้ถูกส่งไปยังโคโนฮะนะครับ หลังจากที่คาคุสึโดนนารุโตะฆ่านะครับ เพื่อทำการตรวจสอบแล้วก็พิสูจน์ศพครับ ซึนาเดะเนี่ยได้ตรวจสอบตัวอย่างเซลล์แล้วก็อย่างละเอียดเลยนะครับ เพื่อค้นหาสาเหตุแล้วก็ความเสียหายจากท่าไม้ตายของนารุโตะนะครับ ซึ่งก็ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของคาคุสึนะครับ แล้วก็โคโนฮะก็ได้ทำการเก็บเรื่องนี้ ไว้อย่างเป็นความลับนะครับ อันดับที่หนึ่งทำไมคาคุสึถึงมีตาสีเขียว เออ อันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าใส่คอนแทคเลนส์แฟชั่นเปล่า เออ อยากจะแบบดูสาวๆนิดนึง <laughs> หรืออาจจะให้ใส่แล้วมันดูแซ่บ เออ เรื่องนี้ก็ยังไม่มีใครรู้นะครับ แต่ผมว่าตาสีเขียวของคาคุสึเนี่ย ไม่น่าจะได้มาจากขีดจำกัดทางสายเลือดนะ เพราะว่าตาเขาไม่ได้มีความสามารถอะไรแบบ เบิกเนตร มองทะลุสิ่งของหรือ อ่านจันทานิรันดร์หรืออะไรอย่างนี้นะครับ ก็หรือว่าตาเขาเป็นต้อหรือเปล่าครับ เพราะว่าเขาแก่แล้วนะ อันนี้ก็ อยากรู้เหมือนกันนะครับ ผมพยายามจะหาข้อมูลจากเว็บอังกฤษนะ ก็ไม่มีใครรู้เลยนะครับผม นี่ถ้าใครรู้ตอบมาหน่อยนะครับ ว่าทำไมตาคาคุสึนะครับถึงมีสีเขียวนะฮะ ตอบมาหน่อย อ่ะสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ นี่ก็เป็น เนื้อหาคร่าวๆนี้เป็นรายการใหม่ของเราด้วยนะครับ เป็นนะเกี่ยวกับนารูโตะนะครับ ถ้าใครอยาก จะสมัครสมาชิกของช่องเรานะครับ สมัครได้นะครับ เสียตังค์นะฮะ เดือนละ แปดสิบ บาทนะ <laughs> นะครับผม นะครับผม สำหรับสมาชิกสิทธิพิเศษจะได้นะครับ ก็จะได้ อีโมชันต่างๆ ได้สัญลักษณ์ช่องนะครับ ได้ดูวิดีโอลับ มันจะเป็นวิดีโอที่ แฟนคลับสามารถดูได้ แฟนคลับที่เสียตังค์นะครับ ก็คือวิดีโอลับเนี่ยผมอาจจะโพสต์โดจินที่แบบว่าขั้นสุดยอดกว่านี้นะครับ คือขั้นที่แบบ เป็นขั้นที่มันไม่สามารถเผยแพร่ในสาธารณะได้นะครับ เพราะสาธารณะเนี่ยจะมีโทษการแบนแบบว่า เห็นมากเกินไป โป๊มากเกินไป หรือให้อารมณ์แล้วลมมากเกินไปนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเอ่อ ในส่วนของเสียตังค์เนี่ยผมก็จะเป็น ก็สามารถดูได้นะครับ จะสามารถดูได้มากกว่าคนอื่นนะครับผม บ๊ายบายลาไปก่อนนะครับ ราฝันดีราตรีสวัสดิ์นะทุกคน <laughs>